สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตเรียบง่าย by นุนิค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกงหน่อไม้ค่ะ แต่ก่อนจะแกงหน่อไม้ก็จะมาล้างเห็ดก่อนนะคะ เมื่อเช้าแฟนเฮาเพิ่นไปเก็บเห็ดค่ะ อันนี้คือเห็ดปวกนะคะเพื่อนๆ เห็ดปวก เห็ดโคนนี่แหละค่ะ จะบอกว่าตอนนี้ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อแล้ว เห็ดปวกแถวบ้านเฮานี่ก็ออกดีค่ะ ก็ยังออกเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็ใกล้จะล้าแล้วเนาะ ทีนี้มื้อเช้านี่แฟนเฮากับพี่ชายเพิ่นก็พากันไปเก็บ อันนี้ดอกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ จะเป็นเห็ด อันนี้บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกแม่ไม้เนาะ ก็จะมีหลายเห็ดปวกอยู่นำกันค่ะ ก็จะมีเห็ดปวก อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกฟานเนาะ ที่เป็นสีแดงๆ สีออกสีแดงๆ แล้วก็จะมีเห็ดปวกขาว เห็ดปวกขาวแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพี่ชายเพิ่นบอกว่าถ้าเห็ดปวกจะแซ่บนี่ก็คือจะเป็นเห็ดปวกขาว เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกฟานนี่จะแซ่บกว่าเห็ดปวกขาวจักหน่อยอยู่ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเห็ดปวกจิกอันน้อยๆนะแม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังบ่มีเนาะ อันนี้แฮงแซ่บแฮงเพราะว่าขาใหญ่นะคะ <laughs> สรุปแล้วก็คือแซ่บคนละแบบ แซ่บคือกันล่ะค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาล้างเห็ดซะก่อนเนาะ แล้วจะชวนเพื่อนๆไปแกงหน่อไม้นำกันค่ะ ช่วงหน้าฝนจั่งซี้กะหน่อไม้ก็ออกหลายค่ะ มื้อเช้าแฟนเฮาเพิ่นก็เก็บหน่อไม้มานำค่ะ เป็นหน่อไม้เชิงไพรอยู่หน้าสวนเฮานี่ล่ะค่ะ ก็คือปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ จะปลูกไว้หลายซุ่มอยู่ เก็บมานำค่ะ ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานอิหยังเลย เพราะว่าฝนตกเนาะ ก็เลยว่านี่ล่ะ จะล้างเห็ดแล้วก็แกงหน่อไม้ค่ะ เฮ็ดกินตอนเที่ยงเนาะค่ะ เป็นกับข้าวมื้อเที่ยงเนาะค่ะ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่เนาะ แบ่งให้อ้ายไปคนละครึ่งค่ะ แต่ว่าของพวกเฮานี่จะเอาดอกบานแหน่จักหน่อย ให้พี่ชายเพิ่นไปนี่ก็คือดอกจูมค่ะ พี่ชายเพิ่นจะมักดอกน้อยๆจุ่มๆน่ะแหมค่ะ เพิ่นบอกว่ามันจะหวานดีว่าซั่น ส่วนของพวกเฮานี่ ดอกบานก็ได้ค่ะ แซ่บคือกัน หวานคือกัน แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ กว่าจะล้างเสร็จก็เปื่อยออกเบิดแล้วเนาะค่ะ บางดอกเพิ่นก็บานค่ะ แต่ก็ได้พอแกงอยู่ดอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้สังไพรที่เราต้มไว้นะคะ ได้สองน้ำแล้วล่ะค่ะ น่าจะจืดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าปกติเราก็ต้มสองน้ำเนาะค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งจักรยานแม่ย่าค่ะ จักรยานคันนี้ได้ 25 ปีแล้วค่ะ ยังปั่นดีอยู่เลยค่ะ บ่มีขายแล้วเด้อค่ะรุ่นนี้ ส่วนแม่ย่าเพิ่นก็มาเฮ็ดแปลงดินเพิ่นค่ะ เป็นแปลงที่จะเตรียมปลูกแตงโมเนาะ เพิ่นเอาพวกหญ้าเอาหยังออกค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ พู้นล่ะรอให้ฝนหยุดซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้ก็ยังฝนตกอยู่ค่ะ ก็เฮ็ดเตรียมแปลงไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะค่ะ
ขั้นมาแล้ว แบบ
อันนี้คือหญ้าหยังนี่
อาราฟัตบราซิล
อันนี้แฟนเฮาไปตัดหญ้าอาราฟัตบราซิลมาค่ะ เพิ่นก็จะไปปลูกหญ้าเนาะ อาราฟัตบราซิลนี่จะบอกว่าต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆผู้ใดเลี้ยงงัวนี่
ปลูกคืนนะ ถ้าปลูกคืนนะ
ปลูกยากค่ะ แต่ว่างัวกินดีเด้อค่ะเพื่อนๆ
อัตราการรอดกะครึ่งๆอ่ะ หรือว่าก็อยู่ที่ครูให้นั่นแหละ
อัตราการรอดก็น้อยค่ะ
โอ้ มั่นใจแล้ว ไปหาเสียบไป ได้อยู่สี่ห้าสุ่มแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเก็บอันนี้ก่อนค่ะ มาเก็บใบย่านางกันเนาะค่ะ มาเก็บอยู่ในสวนยางของเรานี่แหละ ใบย่านางก็เกิดอยู่ แต่ว่าคันเกิดห่างค่ะเพื่อนๆ ก็ยังดี ก็ยังมีพอให้เก็บเนาะ ยามเราจะแกงหน่อไม้ เฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับไอ้ใส่ใบย่านางก็ยังแบบบ่ต้องไปหาข้างนอกเนาะ ก็เข้ามาเก็บในสวนของเราได้เลยเนาะค่ะ เนาะ กำลังมองหาอยู่ อยู่ตรงไหนหนา ใบย่านางเรา อ้าว ตรงนี้ก็มีเพื่อนๆ แถวนี้ก็มีค่ะ ได้ละค่ะ ใบยะนางนี่เฮารูดเอาแต่ใบเนาะค่ะเพื่อนๆ พอแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็ได้พอแกงแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปคั้นแล้วก็จะแกงหน่อไม้กันเนาะค่ะ นี่คือต้นพริกที่ปลูกไว้เนาะค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ถ้ากิน รู้สึกว่ามาเก็บจนจะหมดแล้วเนาะค่ะ เก็บพริกลูกโดดไปใส่นำ แต่ว่าพริกตำน่ะน่าจะใส่เป็นพริกแห้งเอาค่ะ พริกที่เราปลูกนี่ก็จะมีพันธุ์เป็นพริกขาวเนาะ บ่รู้ว่าชื่อพันธุ์แท้ๆแล้วชื่อหยังเนาะ จะเป็นพริกสีขาว แล้วก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นพริกจินดาค่ะ ตัวนี้ เป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าบ่ทันได้สุก บ่ทันได้แดงดอกค่ะ เก็บไปใส่กับข้าว เก็บไปกินก่อนนะคะ ปลูกไว้ประมาณ 3-4 ต้นค่ะ ถ้าถืกฝนเพิ่นบ่ค่อยขึ้น แต่ที่จริงก็ปลูกหลายอยู่ แต่ว่าถูกฝนแล้วเพิ่นก็มีตายไปนำค่ะ เพราะว่าฝนตกเรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดให้ฮากเพิ่นเน่าแหมค่ะ เอาส่ำนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดปวกเนาะค่ะ แล้วก็บวบค่ะ บวบที่ปลูกไว้ก็ได้ 3-4 ลูกนี่แหละค่ะ มีใบแมงลักนิดนึง ปลูกไว้แล้วเพิ่นบ่ยอมเกิด เพิ่นเปื่อยคือกันค่ะ แล้วก็พริกลูกโดดเนาะ อันนี้น้ำใบยะนาง แล้วก็จะมีอันนี้คือเป็นปลาค่ะ ปลาเสื่อมที่เราเลี้ยงไว้แล้วค่ะ เพิ่นตาย จักว่าเป็นหยังเนาะ ก็เอามาคั่วแล้วก็จะเอามาใส่แกงหน่อไม้นำ อยู่ทางนี้ค่ะ ทางนครพนมบ้านเฮานี่ บ้านแฟนเฮานี่ เขาเจ้าจะนิยมแกงหน่อไม้ใส่ปลาเด้อค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้คือข้าวเบือเนาะ อุ๊ย มดแดงมาจากไหนเอ่ย ข้าวเบือตำใส่พริก ตำใส่ตะไคร้ แล้วก็มีเกลือด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วเนาะค่ะ เรากรองไว้แล้วเนาะ เราก็จะใส่ไปเลย แล้วก็จะมีน้ำใบยะนางค่ะ โอ้ย ควันมากเลย ใส่ฟืนก่อไฟค่ะเพื่อนๆ ก็เลยควันหลายหน่อย ถ้าใส่ข้าวเบือนี่ก็ต้องคนบ่ให้ข้าวเบือติดหม้อนะคะเพื่อนๆ แล้วเนาะค่ะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปก่อน ต้องใส่น้ำปลาร้าก่อน น้ำปลาร้านี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกมาแล้วเด้อเพื่อนๆ น้ำปลาร้ามาจากบ้านที่ยโสธรค่ะ จะต้มสุกมาแล้วค่ะ แต่ว่าเอามาใส่ไอ้กระปุกไว้เนาะ ใส่สักนี่แหละ มันจะนัวพอดี ที่ขาดไม่ได้เลย ผงนัวนิดนึง ใส่ปลาลงไปก่อน รอให้ปลาสุกก่อน เดี๋ยวเรามาใส่บวบ เพราะว่าถ้าใส่บวบเลย เดี๋ยวบวบจะเปื่อยเนาะ ตอนนี้น้ำเดือด ปลาก็สุกแล้วเนาะค่ะ ใส่บวบแล้วก็พริกลูกโดดเลยค่ะ ข้นมากเลยเพื่อนๆ ข้นแฮงอีหลี หรือว่าเราใส่น้ำใบยะนางหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีน้ำบวบออกมาเนาะ เทิงน้ำบวบ น้ำเห็ดไหมคะ ก็เลยบ่อยากใส่น้ำใบยะนางหลาย เดี๋ยวน้ำจะหลายเกินไปนะคะ ตอนนี้บวบก็สุกแล้ว ใส่น้ำปลาเลยจ้า ปลาเสร็จตามด้วยใบแมงลักเลย โอเค เสร็จแล้วเด้อเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ของเรา เป็นจั่งใด หน้าตาน่ากินบ่ มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆ ฮ้อนๆ นำกันเด้อจ้า อู้ ควันออก เดี๋ยวเราจะตักแบ่งให้แม่ย่ากลับบ้านนำเนาะ กะจะกินเป็นข้าวเที่ยงจ้า ใส่ตะกร้าบ่ได้ ห้อยไว้ แฟนเฮาเพิ่นไปปลูกหญ้าเนาะ ไปพ้อเห็ดปวก อันนี้เป็นเห็ดปวกฟานเนาะ เนี่ยจะเป็นดอกสีแดงแบบนี้เพื่อนๆ เพิ่นบอกว่าให้เอามาแกงใส่ไอ้นำ อันแกงหน่อไม้นำ จนว่าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะ กะบ่ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เฮาก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขในทุกๆ วันค่ะ จะลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ